ไม่ทันได้บอกลาพ่อแม่ใจสลายลูกวัยสามขวบติดเชื้อไวรัสในอากาศเสียชีวิตเผยอาการมีไข้ต่ำแต่จู่ๆก็ชักเกร็งหมอแจ้งสาเหตุเศร้า ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของพ่อแม่ที่ใจสลายค่ะพวกเขาสูญเสียลูกสาวสุดที่รักจากโรคร้ายโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่ออภิชยาได้โพสต์เรื่องราวสุดเศร้าที่ลูกน้อยน้องไดอาน่าวัยสามขวบได้จากไปความว่าไวรัสอะไรมันใจร้ายกับลูกแม่จังน้องมีแค่ไข้ต่ำๆไม่มีอาการอะไรเลยเช็ดตัวกินยาหายแล้วจู่ๆชักเกร็งไปโรงพยาบาลทันทีต้องปั๊มหัวใจใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจหมอช่วยชีวิตปั๊มหัวใจนานมากแต่น้องไม่กลับมาหมอให้สาเหตุว่าติดเชื้อไวรัสและมันไปที่หัวใจเลยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันมันไวมากไม่มีสัญญาณอะไรก่อนหน้าเลยหมอบอกไวรัสอยู่ในอากาศมันโหดร้ายเกินไปไหมน้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะลูกลูกโชคดีมากบุญเยอะมากไม่ต้องอยู่บนโลกที่มันโหดร้ายแบบนี้เชื้อโรคอะไรไม่รู้เต็มไปหมดไม่ต้องเจ็บต้องไข้นะลูกหลับให้สบายนะลูกรักรักน้องที่สุดดวงใจของครอบครัวเราต่อมาก็ได้โพสต์อีกว่าจัดงานที่บ้านบางลึกจังหวัดชุมพรบ้านน้องไดอาน่านะคะเจ็ดวันเจ็ดคืนอาจจะตอบไม่หมดทุกคนครอบครัวของเราขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่มาหาน้องมากๆนะคะตอนนี้ต้องการกำลังใจมากๆมาหากันเยอะๆนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ